สวัสดีครับมื้อนี้พบกับช่องจิ๋วแจ๋ว by ครัวเรียอีกแล้วครับมื้อนี้ มื้อนี้สิมาสอนวิธีทำเฮ็ดขนมสูตรทองม้วนมะพร้าวอ่อนใบเตย ส่วนผสมอันดับแรกก็คือ แป้งมันหนึ่งร้อยกรัมแป้งมันหนึ่งร้อยกรัม แป้งข้าวเจ้าสามสิบกรัม น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งร้อยกรัม น้ำตาลทรายห้าสิบกรัม ครับน้ำตาลทราย เกลือป่นครึ่งช้อนชา กะทิ นี่ครับกะทิหนึ่ง หนึ่งจุดสองห้ามิลลิลิตรครับแล้วก็เนื้อมะพร้าวอ่อนหั่นเป็นเส้น มะพร้าวอ่อน เนื้อมะพร้าวอ่อนผ่าน้ำหอมก็ได้ครับ งาดำคั่ว งาดำคั่วครับงาดำคั่วสองช้อนโต๊ะไข่ไก่สองฟองไข่ไก่สองฟองน้ำใบเตย น้ำใบเตยนะครับ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการ การปรุง ต่อไป กับขั้นตอนการผสมแป้งครับผสมมัน แป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเจ้าก็แป้ง
มัน
แป้งมันลงน้ำกัน
ก็ใส่เกลือ
หลังจากนั้นใส่เกลือลงไป
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย
มือล้างสะอาดแล้วเด้อจ้ะคลุก
มือล้างสะอาดคลุกเลยครับเอามือเข้าคลุกเลย
คลุกให้เข้ากันเอาน้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าวลงไป
ตาลมะพร้าว ใส่น้ำตาลมะพร้าวเพื่อความ
เพื่อความยังครับ
นุ่ม นุ่ม เพื่อความนวลของ
ความนุ่ม
ขนม
ขยำ ขยำให้เข้ากันครับ ล้างมือให้สะอาด ธรรมดาครับอยู่ มาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองอยากอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดกินกันจั่งซี้ล่ะครับมันหาซื้อบ่ได้ อยากเฮ็ดหยังก็ อยากกินหยังก็ซื้อเอามีขายเบิด อยู่ร้านไทย แต่ส่วนมากจะเป็นพวก กระป๋อง พวกน้ำใบเตยน้ำกะทิมันนี่เป็นเป็นอัดกระป๋องมา เป็นของกระป๋อง แต่มะพร้าวนี่เป็นเป็นลูกนะครับเป็นลูก มะพร้าวนี่เป็นลูกมาเลย ลูกละเท่าไหร่
ใส่ไข่ไก่
มะพร้าวน้อยเท่าไหร่
สามพันวอน
สามพันวอน ต่อไปใส่ไข่ไก่ลงไปครับ ไข่ไก่ลงไป ขยำให้เข้ากัน ขยำคนให้เข้ากัน เอาขยำให้เข้ากันแล้วเสร็จแล้ว เอาซ้ำไหนครับนี่ จนให้เนื้อแป้งละเอียดเลยป่ะ
จ้าใส่กะทิ
ต่อไปใส่กะทิลงไปนะครับ ใส่กะทิลงไป ตักตวงกะทิกับกะทิกระป๋อง ใส่กะทิลงไปแล้วคนให้เข้ากันอีกบัด อ่ะ หลังจากไอ้ที่เฮาขยำไอ้แป้งกับไข่ส่วนผสมต่างๆก่อนหน้านี้มานะครับ ก็คือ
เข้ากันแล้วกรองแล้ว
เขาอ่าเอามากรองแล้วก็คือต่อไปใส่ส่วนผสม มะพร้าวมะพร้าวใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไป
ตามชอบใส่น้อยใส่มาก
อืม ใส่หน่อยใส่หลายก็แล้วแต่ความความมักครับแล้วก็งาดำลงไป ใส่งาดำลงไปแล้วคนให้มันเข้ากัน ไอ้เนื้อมะพร้าวนี่ใส่ตามที่เฮาตามที่เฮามักเลยนะครับถ้าเฮาอยากมักใส่หลายก็ใส่หลาย ตามความชอบ หลังจากนั้นคนให้เข้ากัน
มื้อนี้เราจะเฮ็ดแต่สีใบเตยเราจะเฮ็ดแต่ใบเตยเราก็ใส่
อืม
ใบเตยลงไปเลย
ต่อไปน้ำใบเตยลงไป ใส่น้ำใบเตยลงไป ให้
หอมนะหอมใบเตยนะ
ให้สีมันออก
สวยงาม
สีเขียว คนให้มันเข้ากันทีนี้ ส่วนผสมของมันเข้ากัน อื้อหือกลิ่น หอมมาก หอมกลิ่นใบเตย ใบเตยอัดกระป๋อง
ไปเบิ่งวิธีการ
อ่าต่อไปเราก็มาถึงวิธีการเฮ็ดขนมนะครับ กะใส่กระทะ กระทะเชฟรอนธรรมดาเพราะว่าปลาเฮาเฮาอยู่เมืองนอก มันบ่มีกะ แผ่นพิมพ์ กะใส่น้ำมันน้ำมันหยังก็น้ำมันมะพร้าวใส่น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าว บ่มีก็ใส่น้ำมันพืช
บ่มีก็ใส่น้ำมันพืชเพราะน้ำมันมะพร้าวมันสิเฮ็ดให้ขนมนุ่ม เราก็จับเบิ่งเปิดใส่ไฟอ่อนนะครับไฟอ่อน
ตัดก่อนก็ได้ตัว กระดาษบ่ฮ้อน
รอกระทะร้อนๆสักหน่อย
คนทุกครั้ง
ใส่ตัว ก่อนเราจะเอาขนมลงไอ้กระทะนี่เราต้องคนคนตลอดนะครับคนคนให้ส่วนผสมมันเข้ากัน เริ่มร้อนแล้ว ตัก
หน่อยในตามชอบ
จะใส่ แผ่นใหญ่แผ่นน้อยแล้วแต่ความชอบของเรานะครับ อืม กระทะเอียงหรือเปล่า
เตาเนี่ยเอียงเพราะว่า เอาใหม่วะ
อืม
มันบ่กลม
บ่กลมคนมันกลมๆเฮ็ดมันเป็นแบนแผ่นเรียบๆ
ไฟแบบ ไฟ
อ่าพอขนมใกล้จะสุกแล้วครับ เราก็ต้องกลับด้านทีนี้ อืม ไฟแห้งเกินไปหรือเปล่าวะ อืมกลับด้าน
ปล่อยไว้แป๊บนึง
ทิ้งไว้แป๊บนึงเพราะว่า
มันสุกอยู่แล้ว
มันสุกไอ้ขนมมันสุกได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก่อนเราสิกลับด้าน เพราะ เราทิ้งไว้แป๊บนึงแล้วเราก็ค่อยม้วนครับ ต่อไปถึงวิธีการม้วน อ่ะนี่เราทิ้งไว้ทิ้งไว้แป๊บเดียว เห็นว่าข้างล่างเนื้อข้างล่างมันก็สุกแล้ว ต่อไปม้วน อ่ะ ม้วนเสร็จแล้วเราก็ตักออกมาพัก ใส่ตะแกรงไว้ให้มันเย็น อ่ะต่อไป เฮ็ดชิ้นที่สองต่อไปนะครับก่อนจะไอ เอาลงกระทะทุกเข้าทุกคนทุกรอบนะครับ คนทุกรอบให้ส่วนผสมมันเข้ากัน อ่า ขั้นตอนขั้นตอนการมีกะเฮ็ดแค่ก็มีแค่นี้ครับขั้นตอนวิธีการทำทองม้วนก็ ทองม้วนมะพร้าวสด ใบเตย อ่ารายละเอียดเดี๋ยว พลิกกลับด้าน ทิ้งไว้ประมาณสิบวิแล้วค่อย แล้วค่อยม้วน การที่เฮาม้วนเฮาม้วนแล้วเฮามาทิ้งพักไว้ตะแกรงมันจะเฮ็ดให้ขนมบ่ชื้น ครับ ข้าวมะพร้าว รู้สึกว่าจะแก่ไปนิดนึง ครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งจะหมด อ่ะ ขั้นตอนก็มีแค่นี้แหละครับอ่ะฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องจิ๋วแจ๋ว by ครูเรีย เฮ็ดอีหยังทุกอย่างอ่ะถ่ายทุกอย่างที่อยู่ใน
คอมเมนต์มาได้เลยจ้า
เกาหลี คอมเมนต์มาได้ครับใต้คลิป เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเพิ่มเติมในคำอธิบายนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พอไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ